สวัสดีค่ะนะคะ เนื่องจากเราเคยประสบปัญหานะคะในการติดตั้งโปรแกรม Phoenix หรือบางคนไปเรียกเป็น phoneixRC นะคะ Phoenix RC Phoenix RC จริงๆมันอาจจะเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็จะอ่านเป็น Phoenix RC 5.5 นะคะเวอร์ชันที่ฟิล์มลงอยู่ แล้วก็เคยแบบไม่รู้ไม่มีพื้นฐานเลย อย่างเช่น remote การใช้โปรแกรม simulator อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ถามบางคนนะคะ ก็เป็นความรู้พื้นฐานพอเรามาใช้เองที่บ้านนะคะ จะประสบปัญหาแบบว่าโปรแกรมมัน run แล้วเกิด stick มันไม่ตรงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องมา calibrate ใหม่แล้วก็คือเราก็ต้องเรียนรู้ตรงนั้นด้วยตัวเองบางทีก็ย้ายโปรแกรมไปลงเครื่องอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะแชร์เทคนิคนะคะเผื่อบางคนที่ทำตามแล้วสามารถที่จะเล่นได้ปกตินะคะ เบื้องต้นนะคะตัวซอฟต์แวร์ที่ฟิล์มมีนะคะ ก็จะมีนะคะ ตรงนี้เป็น Windows 11 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นโน้ตบุ๊กนะคะ Nitro นะคะ ตัวใช้ Ryzen 5 นะคะ เป็น CPU Ryzen 5 3550 ตัวนี้ 3550H นะคะ ตัวนี้การ์ดจอแยกไหมหรือติดตั้งในตัวอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แรมก็ใช้8 กิกนะคะ ตัวนี้ก็มีการลง DirectX 12 ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่ตัว Windows นะคะ แล้วก็ download ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ เป็นประโยชน์กับงานพวกกราฟิกด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่าสเปคคอมพิมพ์ไม่ได้สูงนะ ก็คือซื้อมาหลายปีแล้ว วิธีการดาวน์โหลด DirectX นะคะ อย่างเช่นเราก็คือเราเข้าไป Google นะคะ แล้วก็ไปที่ DirectX ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็น 12 ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งมันจำเป็นที่เราจะต้องลงนะคะ ไปคลิกที่ตัวแรกเลยค่ะ อันนี้คือเป็นการปรับเตรียมพื้นฐานคอมพิวเตอร์เรานะคะ เราก็กด download แล้วก็ติดตั้งปกติตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องมี ส่วนโปรแกรม PhoenixRC นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อไปเลย มันจะมีลิงก์แนะนำเป็นอันแรกนะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟล์ติดตั้งมันก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ประมาณ 1.5 กิกะไบต์ ตัวอื่นมันจะมีแผนที่หรืออะไรก็ไม่เป็นไร ไว้ดาวน์โหลดทีหลังนะคะ อัปเดตผ่านโปรแกรมเลยก็ได้นะคะ เราไปคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วแต่ความเร็วเน็ตแต่ละคนเราก็ลงติดตั้งนะคะ พอเราติดตั้งมาปุ๊บนะคะ ไฟล์ที่เราได้มามันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะคะ พวก zip RAR นะคะ เราต้องแตกไฟล์ Windows 11 มันมีการแตกไฟล์ด้วยตัวเองได้นะคะ ซึ่งเราคลิกขวาที่โฟลเดอร์นี้ เราก็คลิกคำว่า extract all พอได้ extract all ไปปุ๊บ กด extract นะคะ ปุ๊บ มันก็จะได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ อันนี้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็ไปดูที่ตัว Setup นะคะ มันอาจจะเป็นไอคอนอะไรก็ตามนะ มาดูตรงคำว่า Setup นะคะ คลิกขวาเลือก Run as นะคะ อันนี้เป็นการบังคับให้มันมีการอ่าน run เป็นแอดมินนะคะ แล้วกด start ไป ตรงนี้อ่ะ ก็กำลัง install กด continue นะคะ รอจนกว่ามันจะเสร็จ แมลงวันเยอะมากวันนี้ ไม่นานนะคะ คือตอนนี้เราโหลดมาเรียบร้อยแล้ว คือโปรแกรมมันจะไฟล์มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาแล้ว อันนี้จะเป็นขั้นตอนคือความเร็วของคอมพิวเตอร์เราแล้วจะไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะขั้นตอนนี้ แป๊บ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 แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ขั้นตอนนะคะ ก็คือเรามี remote หนึ่งตัว ซึ่งมันสามารถที่จะเล่น simulator ได้ แต่เท่าที่เห็นนะคะ ก็เกือบทุกรุ่นไหมที่เป็น Radio Link ก็น่าจะเชื่อมได้หมดนะคะ แต่ว่ารุ่นอื่นไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ AT9 ซึ่งเขาให้มานะคะ AT9 เป็นรุ่นเก่านิดนึง เกิน 10 ปีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสายที่เราต้องซื้อมานะคะ ต่างหากก็ดูพอร์ตข้างหลังว่ามันเป็นพอร์ตอะไร เราก็ซื้อมานะคะ แล้วก็ต่อแจ็คเป็น USB ตัวนี้ก็สามารถที่จะซื้อมาได้ คือเริ่มต้น100กว่าบาท 200 300 400 ว่าไป อันนี้ก็ประมาณ200กว่าบาทนะคะ สั่งจากShopee นะคะ ต่างประเทศรอประมาณนานอยู่ ครึ่งเดือน <laughs> ไม่รู้เกิดปัญหาล่าช้าอะไรนะคะ ก็ตัวนี้เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ถ่านอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เตรียมไว้ โปรแกรมติดตั้งเรียบร้อยออกโอเค มันจะมีการบังคับลง Acrobat Reader 9 ด้วยนะคะ เป็นการตัวเป็นโปรแกรมที่อ่านเอกสาร รอนิดนึง วันนี้แมลงวันแบบเยอะมาก โอเค เรียบร้อยนะคะ กด finish ไปเลย แล้วก็มาดูกดออกไปก่อนนะคะ เป็น Windows 11 จะมีปัญหาเรื่อง compatible ตัวโปรแกรมนะคะ เราคลิกขวาที่ชื่อโปรแกรม ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้นะคะ PhoenixRC นะคะ คลิกขวา Show more option แล้วก็ไปที่ property ด้านล่างสุด ไปดู compatibility นะคะ กดตัวนี้นะคะ ติ๊กไปที่ Windows 7 นะคะ ให้ชัวร์เลย กด apply นะ กดโอเค มาที่โปรแกรมจะคลิก ดับเบิลคลิกก็ได้นะคะ อันนี้คือโปรแกรมมีการลงติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็กด start เข้าไป เรากดเปิด remote นะคะ ต่อแจ็คเข้าไปโดยที่เลื่อนแจ็คให้ตรงตำแหน่งที่มันถูกต้องนะคะ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ต้องเลื่อนไปดูว่ามันจะติดตั้งไง โอเค ทีนี้เรากด yes ไปเปิดที่โปรแกรมเลยนะคะนี้คือโปรแกรมกำลังประมวลผล อย่าลืมนะก็ต้องมีการติดตั้ง driver กราฟิกหรืออะไรต่างๆ ให้อยู่ในแบบทันสมัยนิดนึงนะคะ เข้าเมนูได้ก็เป็นเมนูอังกฤษที่ใกล้เคียงที่สุด สเปคคอมเริ่มอืดแล้วนะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นโปรแกรมเป็นสเปคแบบเล่นเกม เดี๋ยวนี้ก็จะอืดๆนิดนึง เพราะว่าโปรแกรมนี้รู้สึกมันจะใช้การประมวลผลเวลาที่เครื่องบินบินนะคะ เราตั้งค่าพื้นฐานมันเลย กด next ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เมาส์เริ่มมีปัญหาเพราะว่าเหมือนเราต่อ remote อะ เมาส์บลูทูธฟิล์มจะมีปัญหา โอเค อันนี้เขาบอกว่าให้เราโยก stick นะแสดงว่า stick เราใช้ได้ปกตินะคะ แต่ Channel 3อ่ะมันจะชอบมีปัญหาเว้ย เนี่ยมันจะขึ้นลง 100% เลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ค่อยไป calibrate อีกที มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ แต่เราอาศัยแบบว่าเราต้องไป calibrate ทุกครั้งที่เราจะเล่นอะไรเงี้ย กด next ไปก่อนนะคะ new profile ตั้งชื่อ remote อะไรก็แล้วแต่ อ่ะ skip ไปก่อนอ่ะ อันนี้ก็ next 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 ไป เป็นค่าพื้นฐานของโปรแกรม Finish ก็แสดงว่าเราได้แล้วนะคะ อันนี้เขาจะมีการให้เราดาวน์โหลดแผนที่หรือว่าโมเดลเครื่องบินอื่นๆนะคะ นะคะนี้ก็ยังก่อน ไปดูที่คลิกตัว High Wing Trainer ก่อนก็ได้ แล้วตอนนี้เรายังจะบินไม่ได้นะคะ แต่เราต้องไปเช็ค remote เราก่อน Channel 3 มันจะชอบมีปัญหาเรื่องการแบบ ปรับ ขึ้นลงไม่ว่าจะเป็น remote ตัวใหม่หรืออะไรก็ตาม นะตอนนี้คือเราหมุน stick นะคะ หมายถึงว่า เฮ้ยถ้าโปรแกรมมันค้างอ่ะ ขอโทษที อ๋อ มันหลุด โปรแกรมน่าจะหลุด remote หลุดนะคะ หลุดการเชื่อมต่อ โอเค เอาใหม่ เมาส์ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เหมือนพอเราต่อ remote อะไอ เมาส์มันจะมีปัญหาเลย เมาส์บลูทูธของฟิล์มนะ คนอื่นน่าจะไม่เป็น ตอนนี้หายไปละ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ดึง USB แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่ขึ้นอะไร โอเค เราจะไปแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราออกไปที่ System Your Control ณ ตอนนี้นะคะ เราไปตั้งค่าตรงนี้ก่อน Engine เครื่องยนต์ Channel 3 Elevator เนี่ยมันเป็น Channel 2 Aileron เนี่ยเป็น Channel 1 Rudder เป็น Channel 4 อันนี้ไปตั้งค่าไว้ก่อน แล้วก็เครื่องบินเราก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคนมันก็จะ มีการประสบปัญหาแบบนี้แหละ ยังไม่ขึ้นอะไร ปิดเปิด remote ใหม่ ดูซิ ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราออกจากโปรแกรม ก่อนอื่นเราปิด remote ก่อนนะคะ แล้วก็ออกจากโปรแกรม อันนี้คือการแก้ไขแบบสถานการณ์สด disconnect ก็เรียบร้อยแล้วนี่ ไม่เป็นไร ออกไปก่อน อยากใช้เมาส์มาก ได้มากเลยอะ โปรแกรมค้างนะคะ เนื่องจากเราอาจจะรันเบราว์เซอร์ไปพร้อมกันด้วยนะคะ ต้องออกก่อน แรมทำงานหนักนะคะ นี่เห็นไหม ให้ดูเลยว่าสเปคคอมมันกากจริง Control Alternate Delete แล้วก็ไปกดปิดโปรแกรม Task Manager ออกจากโปรแกรม Simulator ก่อนนะคะ End Task ไปเลยนะคะ มาดูกันอีกที เมาส์ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม เปิด remote คลิกเข้าโปรแกรม แก้ปัญหากันแบบนี้แหละค่ะ สดๆ13 นาทีผ่านไป โนไว้ก่อน กดไฮวิ่งนะคะ ใช้อะไรไม่ได้นะคะ แต่เครื่องบินมีเสียงละ Your transmitter ป๊อปป๊อปป๊อปหมุนอีกรอบ เราจะเห็นว่ามันขึ้นแล้ว แต่ Channel 3 มี0 100%ขึ้นลงแบบ 100%เหมือนเดิมนะคะ next ไปก่อน finish ทีนี้ เอาใหม่ calibrate จนกว่ามันจะ smooth ได้ ยังก็ next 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 finish เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าพวกทิศทางนะคะ ว่าคือแบบ engine elevator aileron rudder อะไรยังไม่ได้ตั้งค่านะคะ มาดูก่อนว่าเครื่องบินเราหลงทิศไหม บินไม่ขึ้น หลงทิศหลงทาง โอเค ตั้งค่า your control edit เมื่อกี้อะไรอ่ะ elevator หรอ เชิดขึ้นเชิดขึ้น เชิดขึ้นได้ เลี้ยวขวาได้ เลี้ยวซ้ายได้ เหลือความเร็วนะคะที่มันยังแก้ไม่ได้นะคะ ก็ ประสบปัญหานี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ทำได้แค่ calibrate ไปเรื่อยๆ มันรำคาญมากตรงขั้นตอนนี้ นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ได้แล้วนะ ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ก็คือเรา calibrate ไปเรื่อยๆนะคะ มาดู เห็นไหมแต่กระตุกนิดนึง เราไปปรับค่ากราฟิกได้ อันนี้ทดสอบบินก่อน ทดสอบบินก่อน แล้วก็ มาดูนะคะ การตั้งค่า อันนี้กราฟิกก็คือเราต้องปิดโปรแกรมอื่นนะคะ ที่รันอยู่ตอนนี้ฟิล์มใช้โปรแกรมอัดหน้าจออยู่ มันก็เลยกินทรัพยากรเครื่องนะคะ แต่เราจะมีการปรับมุมมองของตัวเครื่องบินนะคะ ให้ เป็นมุมมองเหมือนเรา เหมือนสายตาเรานะคะ ซึ่งจะใช้เป็น Keep Ground in View นะคะ มันจะติดตามเครื่องบินนะคะ แล้วก็ ฟิล์มจะให้มันโชว์ remote ด้วยนะคะ โชว์ remote อันนี้เราโชว์ได้หมดเลย เราอยากให้มันโชว์อะไร แต่ว่าอยากให้โชว์ controller ด้วย ไว้ขวา อย่างนี้นะ สมมุติว่าเราขึ้น อันนี้เป็นมีผล มีประโยชน์กับการที่เราตั้งค่าโปรแกรม ตัว aileron นะคะ ยังไม่ถูกทิศทาง โอเค ขออนุญาต ปรับ aileron ใหม่ ไม่ใช่ aileron rudder อ่ะ ซ้ายขวา โอเค ขวาซ้าย โอเค ขึ้นใหม่ อันนี้คือมุมมอง keep ground ขอโทษที่มันกระตุกเพราะว่าเราใช้โปรแกรมอัด หน้าจออยู่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ไปปรับตั้งค่าตัวอื่นเอง อย่างมันเชิดไปเราก็ปรับให้มันลงไป ปรับจาก remote อะไรเงี้ย พอดีกระตุกไปแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็มีแค่นี้นะคะสำหรับปัญหาพื้นฐานที่เราเจอนะคะ พอเราจะออกจากโปรแกรมพิมพ์ก็จะปิด remote ก่อน แล้วก็ออก แค่นั้นเลยค่ะ ไม่อยากให้มันโชว์เมนูนี้ขึ้นมาอีกก็ do not show this message again กด yes แค่นี้เอง แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ วิธีการติดตั้งโปรแกรมและการตั้งค่า remote เบื้องต้นนะคะ